กินผัดมันม่ากัน มาม่าผัด มากินแล้วเดี๋ยวจะออกไปช้อปปิ้ง
No shopping.
ใส่พริก
Shopping ตรงไหน
99เนี่ย
Far away เปล่า
No.
Buy อะไร
Buy เครื่องมาทำผัดไทยพรุ่งนี้จะทำผัดไทย
โอ้หนูกินแล้ว
อืม
มันจะ take มัน only the only buy นั่นเหรอ
อืม
มัน take long ป่ะ
ทำผัดไทยทำแบบ
เอากินอันนี้ได้ปะ
นะ
ใช่ปะ
อืมกินกับพริก
โอเคกิน
โอ้ฉุนพริกอ่ะ เอาอะไรอ่ะช้อน
นี่เรากินตรงนั้นไม่ได้ตรงนั้นมัน comfortable
กินกับพริกเยอะหน่อยจะเอาน้ำส้มมาใส่ดี
กินอยู่นะ
อืม
ยำยำยำมีเลมอนเปล่า lime
บีบใส่ไปแล้ว
เอาอีกแล้ว
อืมแม่บีบใส่ไปแล้วว่าเอาน้ำส้มมาใส่อยากกินเปรี้ยวๆโอ้ยมดขึ้นบ้าน
บอกไม่อ้อย emergency emergency อ้อย No, I'm too lazy อยากไปนอนอ่ะไม่อ้อยอ่ะ บอก emergency มอไม่มาเลย How come you get อันนั้นตัก
กินยาก
ตักให้หนูได้
เอาจานมาใกล้
เออเอออ่ะแม่อ้อย
ทำไมอ่ะ
อันนี้ small plate แล้วมาเอาร้อนทำไมต้องเอา
กินไปงี้
spoon for อันนี้
เอาทำไมอ่ะ
Use on hand นะ Because ไม่มี anyone else กินอันนี้ What no มี extra lime ปะ
ฮึ
มี extra ปะ
มีบีบไปแล้ว เดี๋ยว <coughs> ไปเอาช้อนมาตักน้ำส้มก่อน
ต้องมีช้อน for everything.
ไม่เห็นมันจะเสียนะ
อือฮึ
ใส่น้ำส้มหน่อยอยากกินเปรี้ยวๆ เอาไหมน้ำส้มไหม
อยากเอา lime เอาน้ำมันแพะใช่ไหมมีปะ หาหนึ่งเจอ
มีดผ่า
ตอนนี้ท่านให้น้อยทำ Which one? This one?
ไม่คมเอา
This one?
ไม่คม เอาข้างบน
This one?
อันนั้นมันมีดตัดสเต็ก เล็กลงมาหน่อย
This one?
อืม โหใหญ่ไปเอามาเถอะอันเล็กกว่านี้
อะไรเนี่ย This one?
เออ มา
My God. <laughs> You want this one, this one.
อ่ะ เอาไปเก็บ
แค่ถ่ายวิดีโอตอนนี้ไป No หนูทำของหนูเองแล้วไว้หนูเอาแม่อ้อย Oh my God แม่อ้อย หนูไม่บอกให้แม่อ้อยแต่นี่ ตอนที่มอใส่มัน too much.
เอาไข่ไหม ไข่ ผัดมาม่า รู้จะกินอะไรกลางวัน กินไส้กรอกไปแล้ว เอามากินผัดมาม่าหน่อย เดี๋ยวตอนเย็นหิว
มอบอกไส้กรอกหมดแล้ว
มันน้อยเอาไปหมดแล้ว
ทำไมบอกกินไส้กรอก
ก็กินไส้กรอกที่เรากินกันสองคนไง
แต่หมดแล้ว
อืม หมดแล้ว
มอต้องทำให้หนูทำไมนะ ไม่มีแล้ว
ฮะ เยอะแยะเลยน่ะ
ทำไมมอต้องทำให้หนูอ่ะ
จะรู้เหรอ ก็นึกว่าจะให้บีบให้
หนูจะบอกไม่ได้ ไม่เหลือให้น้อยบีบ
อืม
อะไรเค็ม
หืม
ที่อะไรเค็มเนี่ย
ไม่รู้ ไข่อะเค็ม
Need a spoon. จะกินยังไง
ก็ไปเอามา
ต้องเดินมาเดินไปเนี่ย ค่ะ ไปแล้ว
อิ่มแล้วใช่ไหม
No.
เอาอีกไหม
น้อยมาไปหรือยัง
หืม
น้อยไปหรือยัง
ไปแล้ว
เอาก็ต้องส่ง
เอามา เอามาจานมาใกล้ๆ เอาไข่เย็นนี้ทำอะไรกินยังไม่รู้เลยนี่
Cheese pepperoni pizza.
หืม
กิน cheese pepperoni pizza. Cheese pizza and pepperoni pizza.
โอ้เย็นนี้ยังไม่มีเมนูเลยนี่
Good job. มาไปหนูกินซูชิถ่ายวิดีโอกินซูชิ
ซูชิที่ไหนอ่ะ
เรา buy at Safeway. ทำได้นะน้อย buy sushi at Safeway long time ago.
ไม่รู้
Oh my god.
เพื่อนกินข้าวกล้องให้อยู่ตรงกลาง
Hey. จะมาจะเอาน้ำ แต่อร่อยปะ
เอาไหมเนี่ย หมดเนี่ย
That's a lot.
จะเอากินในจานนี้หรือเปลี่ยนจาน
เปลี่ยนจาน
กินในจานนี้นะ
เนี่ย
เหมาไป
บีบ บีบอันนี้นะ
ให้หมด
บีบได้ ที่หนูบอกแม่อ้อย เออ อยากให้หนูบีบ มาให้แม่อ้อย
เป็นไงน้ำพริกเนี่ย พริกอะไรเนี่ย กุ้ง
ใส่ด้วยปะ
หมดแล้ว
เอาน้ำปะ มาใส่เลยลูกได้ปะ มา ใส่เลยลูกปะ บอส บอส มาใส่แล้ว
ใส่แล้ว
ครับ There you go. Only หนู left. กินยังไม่หมด ปิดไป
น้ำ ปิดทำไมล่ะ
ไป ไม่ store น้ำตรงนั้นเหรอ
อยากกินน้ำเย็น
ไม่มีไอซ์เหรอ อ่าจะหมดละ หมดละ โซนี้นะ บาย